โรงเรียนบ้านหนองเต่า อำเภอแม่วาง จังหวัดเชียงใหม่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 4 นางสาวบุญสิตาคำมา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองเต่า โรงเรียนบ้านหนองเต่า ตั้งอยู่ที่หมู่ 4 ตำบลแม่วิน อำเภอแม่วาง จังหวัดเชียงใหม่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 4 เป็นโรงเรียนที่อยู่บนพื้นที่ห่างไกล และเป็นภูเขาสูง อยู่สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ 1,000 เมตร การคมนาคมคดเคี้ยวไปตามไหล่เขา อยู่ห่างจากที่ว่าการอำเภอแม่วางประมาณ 36 กิโลเมตร ห่างจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 4 ประมาณ 53 กิโลเมตร โรงเรียนบ้านหนองเต่าเปิดทำการเรียนการสอนครั้งแรก เมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2516 โดยพระราชดำริของสมเด็จพระราชชนนีศรีสังวาล อาศัยที่ของกรมประชาสงเคราะห์ทำการเรียนการสอน มีเนื้อที่ทั้งหมด 6 ไร่ 2 งาน เขตพื้นที่บริการของโรงเรียน ครอบคลุม 2 หมู่บ้าน 5 หย่อมบ้าน คือ หมู่ที่ 4 หย่อมบ้านหนองเต่า และหย่อมบ้านห้วยเกียง หมู่ที่ 14 หย่อมบ้านห้วยยาว หย่อมบ้านโป่งน้อย และหย่อมบ้านโป่งน้อยใหม่ ปรัชญาของโรงเรียน ปัญญาโลกัสมิปัจโชโต ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก คำขวัญของโรงเรียน สามัคคี มีวิชา อนุรักษ์ภูมิปัญญา พัฒนาท้องถิ่น อักษรย่อ นต.สีประจำโรงเรียนเขียวขาว สีเขียวหมายถึง ความร่มรื่น ความอุดมสมบูรณ์ สีขาวหมายถึง ความบริสุทธิ์ ความสวยงาม
ซึ่งในปีพุทธศักราช 2563 ถึง 2564 ที่ผ่านมานั้น โรงเรียนบ้านหนองเต่าได้ปิดการเรียนการสอนเนื่องจากสถานการณ์โควิด-19 จึงทำให้นักเรียนหยุดการเรียน ในช่วงที่สถานการณ์ดีขึ้น โรงเรียนบ้านหนองเต่าเปิดการเรียนการสอนในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ ปีการศึกษา 2564 ในปี 2565 และปีการศึกษา 2566 โรงเรียนบ้านหนองเต่าเปิดทำการเรียนการสอนตามปกติ จึงทำให้นักเรียนเกิดภาวะ learning loss ต่อเนื่องโดยเฉพาะวิชาภาษาไทย ทุกระดับชั้นนักเรียนไม่สามารถอ่านออกเขียนได้ โดยเฉพาะนักเรียนชั้นประถมศึกษา จากนโยบายการจัดการศึกษาในปัจจุบัน มุ่งเน้นการจัดการเรียนการสอน ยกระดับคุณภาพการศึกษา ให้ผู้เรียนมีทักษะ 3 ด้าน คือด้านวิชาการ ด้านทักษะชีวิต และด้านทักษะอาชีพ เพื่อเพิ่มโอกาสทางการศึกษา และลดความเหลื่อมล้ำ ทางโรงเรียนบ้านหนองเต่า จึงได้ดำเนินการโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบ้านหนองเต่า เนื่องด้วยนักเรียนอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ ต่อเนื่องทุกระดับชั้น โรงเรียนบ้านหนองเต่าจะยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ของโรงเรียนให้ดีขึ้น ในการสอบ RT NT O-NET ในรูปแบบการสอน Active Learning เพื่อให้นักเรียนได้มีผลสัมฤทธิ์ที่ดีขึ้น จึงต้องมีการปรับปรุงกิจกรรมการเรียนการสอนของปีการศึกษา 2567 ให้ดีขึ้นจากปีการศึกษา 2566 เพื่อที่จะทำให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น เพื่อยกระดับโรงเรียนให้มีมาตรฐานในการศึกษา เพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าว โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน ผล RT NT O-NET ให้สูงขึ้น 2. เพื่อนักเรียนสามารถอ่านออกเขียนได้ทุกระดับชั้น 3. เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้แบบ Active Learning สร้างความรู้ให้เกิดขึ้นในตนเองด้วยการลงมือปฏิบัติจริง โดยมีเป้าหมายคือการจัดการเรียนรู้ที่เน้นสมรรถนะ และการแก้ปัญหาการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ โดยการจัดการเรียนรู้เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์และเป้าหมายนั้น นักเรียนได้ทำกิจกรรมการเรียนรู้ Active Learning เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาภาษาไทยดังนี้ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ได้สนุกสนานกับการอ่าน และทำกิจกรรมการบอกความหมายของคำศัพท์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ได้เพลิดเพลินไปกับการอ่านเขียนและบอกความหมายของคำศัพท์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ได้ฝึกอ่านและลงมือแต่งประโยค ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ได้เพลิดเพลินกับการเขียนเรื่องจากภาพ ในส่วนของชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ได้สนุกสนานและใช้จินตนาการไปกับการแต่งเรื่องจากคำศัพท์ที่กำหนดให้ และชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ได้ฝึกเขียนเรียงความ โดยมีวิธีการประเมินผลคือการสังเกต การใช้แบบประเมิน และแบบรายงาน ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากการทำกิจกรรม นักเรียนโรงเรียนบ้านหนองเต่า ระดับชั้นประถมศึกษา 70% มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน ผล RT NT และ ONET ในระดับที่สูงขึ้น และนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษา60%สามารถอ่านคล่อง เขียนคล่อง ทั้งนี้นักเรียนโรงเรียนบ้านหนองเต่าทุกคนสามารถเรียนรู้แบบ Active Learning ได้อย่างมีความสุข ตามวิสัยทัศน์ The School of Happiness
โรงเรียนบ้านหนองเต่า อยู่กลางป่าเขาไผ่พนา ธรรมชาติงามตา ทุ่งนาขอบฟ้าแสนไกล โรงเรียน